เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมของโครงการฝึกอบรมหลักสูตร Young Smart พี อาร์ นะคะ ก็เป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยนะได้มีการเรียนรู้เกี่ยวกับด้านของการสื่อสารประชาสัมพันธ์ผ่านกิจกรรมที่ดี ซึ่งวันนี้เองนะคะก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับทางด้านของการสื่อสารการข่าว แล้วก็ในเรื่องของการอ่านข่าวฟังข่าวรับข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ที่โรงแรมท็อปแลนด์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกตัวแทนกลุ่มเด็กและเยาวชนของจังหวัดพิษณุโลกนะคะได้ร่วมกิจกรรมโครงการฝึกอบรมเยาวชนหลักสูตร Young Smart พี อาร์ พัฒนาขีดความสามารถด้านการใช้การภาษาการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อทุกรูปแบบแล้วก็สามารถออกแบบรวมถึงสร้างสรรค์ผลงานได้ตลอดจนเป็นเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์สามารถสื่อสารสอบถามประเด็นต่างๆของภาครัฐและนำไปเผยแพร่ได้อย่างถูกต้องรวดเร็วครบถ้วนซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองชุมชนแล้วก็สังคมค่ะต่อไปก็จะเป็นการฝึกอบรมโครงการหลักสูตร Young Smart นะคะที่จัดขึ้นโดยกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งก็เป็นหน่วยงานของศูนย์กลางการประชาสัมพันธ์ของภาครัฐโดยผู้เข้าร่วมอบรมก็จะได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆจากวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านการผลิตสื่อและการประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
สำหรับบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมค่ะเต็มไปด้วยความสนุกสนานและก็ครึกครื้นนะคะรวมถึงจะมีการทัศนศึกษาดูงานนอกสถานที่ค่ะเพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนและก็เป็นการสร้างจิตสำนึกรักบ้านเกิดณแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมวิถีชุมชนบ้านนาต้นจันทร์อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยโดยหลักสูตรมีกำหนดขึ้นนะคะในวันเสาร์และวันอาทิตย์ของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น สี่ สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สาม จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำร่องที่จังหวัดพิษณุโลกเป็นรุ่นแรกค่ะ
อืมค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงจากน้องๆกันสิว่าการอบรมครั้งนี้เนี่ยน้องๆได้อะไรกันไปบ้างแล้วรู้สึกอย่างไรกับโครงการนี้กันบ้างค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะครับผมได้มาเข้าร่วมโครงการ Young Smart พี อาร์ นะครับบอกเลยครับว่าผมประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ก้าวเข้ามาเลยครับเพราะว่ามีพี่ๆนะครับที่ต้อนรับได้อย่างดีเลยนะครับในโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่ามันส่งเสริมทักษะการพูดของผมได้มากขึ้นเลยครับ
ตั้งแต่วันแรกที่หนูเข้ามาได้เข้ามาที่ค่ายอบรมนี้นะคะประโยชน์ที่ได้ก็คือเป็นสาระความรู้มากมายจากพี่ๆที่มาจากโรงเรียนต่างๆเป็นคณะคุณครูค่ะคือได้รับความรู้เยอะมากๆทั้งเรื่องของเทคนิควิธีการพูดการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันทำให้เสริมความมั่นใจตรงนี้ของหนูจากเดิมที่เราคิดว่าเราพูดใช้ได้อยู่แต่พอมาเจอที่นี่เราก็รู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็พร้อมสำหรับการได้ เป็นพิธีกรที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ก็ได้ความกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นครับ จากปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกมากเท่าไหร่ครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่มีโครงการดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นครับ ก็อยากจะให้รุ่นถัดๆไปมีอีกไปยาวๆเลยครับ ให้รุ่นถัดๆไปมาเข้าร่วมในกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ครับ